โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม มีนายปลั่งลุนาวัน เป็นครูใหญ่คนแรก และนายนิพนธ์กรุณานำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้าง สถานที่ต่างๆ จากหลวงปู่สุภา กันตสีโล จากโครงการชุมนุมศิษย์เก่า ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ มีบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ โดยเน้นให้มีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรั กนั้นเหมือนต้นไทรแต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี
ซึ่งโครงการและกิจกรรมดังกล่าวจะเน้นให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญที่สุด โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ได้มีการปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยให้กับผู้เรียน เช่น การฝึกสมาธิ การรู้จักเข้าแถวในการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารพร้อมกัน การเข้าค่ายอบรมต่างๆ จากคณะวิทยากรภายนอก เป็นประจำทุกปี โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ยังมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในระดับเป็นที่น่าพอใจ ดังจะเห็นได้จากผลการสอบโอเน็ตของโรงเรียน ดังรายงานดังต่อไปนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ มีผลงานต่างๆที่ภาคภูมิใจ ทั้งมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้าน เช่น โรงเรียนแกนนำเด็กไทยฟันดี ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการประกวดห้องสมุดดีเด่น ขนาดกลาง ระดับศูนย์เครือข่าย และผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ยังได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน โรงเรียนดีศรีตำบล ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ มีการพัฒนากิจกรรม ผ่านห้าห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ดังนี้ รางวัลที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายนิพนธ์กรุณานำ ได้รับรางวัล โล่เกียรติคุณ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัล ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัล หนึ่งแสนครูดี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายนิพนธ์กรุณานำ ได้รับรางวัลและยกย่องชูเกียรติเป็น ผู้บริหารโรงเรียนดีในดวงใจ โล่เกียรติคุณ ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษา บริหารงานในหน้าที่ราชการ และประสบผลสำเร็จด้านการพัฒนาองค์ประกอบแบบมีส่วนร่วม ผลงานดีเด่นของนักเรียน ทั้งทางด้านดนตรี กีฬา วิชาการ ดังต่อไปนี้ ด้านดนตรี เด็กชายเพชรเอกสมบัติศรี ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับเจ็ด จากการแข่งขันเดี่ยวพิณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กชายกันตชาติหิตคุณ เด็กชายประชาแซ่เลี้ยว เด็กหญิงอรนิตชื่นใจ ได้รับรางวัล เหรียญทอง จากการแข่งขัน เดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านกีฬา โรงเรียนบ้านค้อเขียวพิทยาภูมิ ชนะเลิศการแข่งขันเปตอง สิบห้า ปี ชายคู่ เปตอง สิบห้า ปีชายทีมสามคน ชนะเลิศ ตะกร้อลอดห่วงสากล สิบห้า ปี ชาย ระดับอำเภอวาริชภูมิ ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยห้าสิบสี่ นายก้องฟ้าแพงศรี นายณัฐพงษ์สารีบาง เด็กชายณัฐวุฒิวงภาคำ รองชนะเลิศเปตอง สิบห้า ปี ชายคู่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายก้องฟ้าแพงศรี นายณัฐพงษ์สารีบาง เด็กชายณัฐวุฒิวงภาคำ เด็กชายชัยวัฒน์ภูอาลัย ชนะเลิศเปตอง สิบห้า ปี ชายทีมสามคน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้านวิชาการ นางสาวณัฐดาวงภาคำ เด็กชายสกลกิจแก้วคำสอน เด็กชายปฏิภาณร่มสุวรรณ ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขัน ประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสรัญ ธนัญชัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสอนรามจันทแสน นายเกียรติศักดิ์พาวงศ์ เด็กชายรัชานนท์สีเหลือง ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสาวอารยาพาวงศ์ นางสาวสายทานสิริบุญ เด็กชายณัฐวุฒิวงศ์ภาคำ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการแข่งขัน อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอเขียวพิทยาภูมิภูมิใจยิ่ง พร้อมทุกสิ่งสร้างงานการศึกษา สถาบันเขียวเหลืองเรื่องวิชา ถิ่นภาษาผู้ไทยน้ำใจดี ชาวคอพอกิจกรรมล้ำเลิศค่า หมู่ประชายิ่งรักในศักดิ์ศรี ศูนย์รวมใจองค์พระธาตุรักเจดีย์ผู้บารมีขอเชิดชูหลวงปู่สุภา ขอเขียวพิทยาภูมิภูมิใจทั่ว รักเกียรติตัวรักแผ่นดินถิ่นภาษา สามัคคีมีวินัยใจเมตตา ใฝ่ศึกษาจัญญางามติดตามตน ขอเขียวพิทยาภูมิภูมิใจข้า พัฒนาทั้งระบบประสบผล เป็นคนเก่งเป็นคนดีรู้หน้าที่ตน ปัญญาชนของแผ่นดินถิ่นผู้ไทย ชาวคอพอก่อกิจกรรมล้ำเลอค่า หมู่ประชายิ่งรักในศักดิ์ศรี ศูนย์รวมใจองค์พระธาตุรักเจดีย์ผู้บารมีขอเชิดชูหลวงปู่สุภา ขอเขียวพิทยาภูมิภูมิใจทั่ว รักเกียรติตัวรักแผ่นดินถิ่นภาษา สามัคคีมีวินัยใจเมตตา ใฝ่ศึกษาจัญญางามติดตามตน ขอเขียวพิทยาภูมิภูมิใจข้า พัฒนาทางระบบประสบผล เป็นคนเก่งเป็นคนดีรู้หน้าที่ตน ปัญญาชนของแผ่นดินถิ่นผู้ไทย